นัชชามาแล้วค่ะ
เอ้ย มันหุ่นกระป๋องอะไรเนี่ยมันมายิงแสงใส่ไดโนเสาร์เราเนี่ย เอ้าไดโนเสาร์รีบวิ่งเร็วๆทีเล็กรีบวิ่งเร็วเลย หุ่นยนต์กระป๋องอะไรเนี่ยโอ้ยมันยิงแสงเลเซอร์ใส่แล้วรีบวิ่งด่วนด่วนด่วน ไม่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มันใช้มือจับหุ่นยนต์มาขโมยไดโนเสาร์เราไปแล้ว นั่นไงไทรเซราทอปส์โดนมันจับไปแล้วนะชา โอ้ยฝูงไดโนเสาร์แล้วแตกตื่นหมดแล้วนะชาเอ้ย เจ้าทีเล็กทีเล็กรีบวิ่งทีเล็กรีบวิ่ง โอ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยนะหุ่นยนต์ล่าไดโนเสาร์เนี่ยขนาดทีเล็กยังสู้ไม่ได้เลยอะ โอ้ยไดโนเสาร์แล้วถูกจับไปหมดแล้วขนาดไข่ยังถูกจับไปเลยอะ ดูสิมันเอาเจ้าทีเล็กมัดปากไปแล้วอะ เอ๊ว่าแต่มันจับไดโนเสาร์เราไปทำอะไร เฮ้ย นี่มันไข่เอเลี่ยนนี่นะ หรือว่า นะชานะชา มันจับไดโนเสาร์ไปให้ไข่เอเลี่ยนกิน ใช่แล้วล่ะพ่อว่า เพียบเลยอ่ะดูสิ นั่นไง มันทิ้งห้องทดลองลงมาแล้ว เห็นไหมมีลูกเอเลี่ยนอยู่ข้างในด้วย เฮ้ย มีมือจับอันใหญ่ มาจับไดโนเสาร์แล้วไปอีกแล้ว นั่นเจ้าทีเล็กถูกเอาไปทดลองแล้วทุกคน กำลังโดนจับใส่ไปในห้องทดลองเอเลี่ยน อุ้ยเอเลี่ยนมันเริ่มกัดไดโนเสาร์แล้วตัวสีแดงแล้วเห็นไหม เลือดออกเลย
พี่มา และน้
นั่นไงเอเลี่ยนเหล่าซอมบี้บุกแล้ว
อง จะจับกิน ให้หมดเล
โอ้โหมันยิงปืนมาจากยานเอเลี่ยนด้วยนะ
ย
พวกเราต้องระวังต้องระวัง อย่ามัวแต่ตีกันสิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นั่นไงมันยิงมาแล้ว
ฮ่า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 
บอกแล้วอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ไม่มีใคร มาช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้วมันจับไดโนเสาร์เราไปแล้ว
เรียบร้อย
ว่าแต่มันจับไดโนเสาร์เราเอาไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย
เสร็จแล้ว
อะไรล่ะนะ
เรียบร้อย
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ไปละ
มันเอาลูกเอเลี่ยนมาแปลงร่างรวมกับ
ลาบปาก
ไดโนเสาร์ของเราเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
แล้วก็แปลงร่างเป็นเหล่าสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย
ไปละ
ใช่แล้วล่ะ มันแปลงร่างไดโนเสาร์เราอีกแล้ว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันตุ๊กแก
เรียบร้อย ไปละ
มันจับไดโนเสาร์เราแปลงร่าง เอา น้องนชชาทำไมมีฮักหัวไซเรนเฮดมากลางไดโนเสาร์บ้านเราล่ะ เฮ้ย มันมาจับไดโนเสาร์น้องนชชาไปหมดเลยอะ ดูดิไข่มันก็เอาไปด้วยนะ เฮ้ย ไทรเซราทอปแม่ลูกกับแบคคิโออะจะปลอดภัยไหมเนี่ย เจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกกับไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์อ่ะ มันต้องส่งพวกมาจับไดโนเสาร์แล้วอีกแน่เลย จะปลอดภัยไหมนะไดโนเสาร์เราเนี่ย นั่นไงน้องนชชา เจ้าสัตว์ประหลาดน่ะมันมาจับ ไดโนเสาร์น้องนชชาไปอีกแล้ว ดูสิมันจับไดโนเสาร์แล้วเอาไปทำอะไรเนี่ยน้องนชชา โอ้ยมันจับไดโนเสาร์แล้วขังกรงไว้หมดเลยอะเจ้าทีเล็กยังโดนมัดปากเลยอะ สงสารลูกไซเทราทอปจังเลยยังเล็กอยู่เลยยังถูกจับมาทำไมเนี่ย อุ้ย ทำไมไซเรนเฮดมันอยู่ตรงนี้เพียบไปหมด นี่มันห้องอะไรอ่ะ โอ้โหนักวิทยาศาสตร์หัวตุ๊กแก มันหยิบน้ำยาเอามาทำอะไรเนี่ย น้ำยาอะไรเอ้า มันจะเอาเข็มฉีดยา ทิ่มไปที่เจ้าทีเล็กทำไม เฮ้ย ทีเล็กกลายเป็นโครงกระดูกไปเลยอะ เจ้าพวกนี้มันร้ายกาจมาก เอ้ยไทรเซราทอปกลายเป็นอะไรเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอะ โอ้โหแม้กระทั่งแบคคิโอโซรัสของเราอ่ะ กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย ตลกจังตัวอะไรก็ไม่รู้ เย้ย มันเปลี่ยนแรปเตอร์แล้วกลายเป็นไก่สีเหลืองไปแล้วอ่ะ
พวกนี้ มันวิ่งเร็วกันซะจริงๆเล
ไดโนเสาร์รีบวิ่งรีบวิ่ง
ย
เจ้าตัวเนี้ย
จะหนี ไปไหน
มันคือ
ฮ่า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 
แพ็คแมนปีศาจนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่นะทีเล็กรีบวิ่ง
อร่อย
ไม่ทันการซะแล
งำงำงำ
้วเจ้าแพ็คแมนกินไปทั้งตัวเลย
คิดว่าจะหนี พวกข้าพ้นเหรอ เจ้าพวกได
โอ้โห
โนเสาร์
ยังกินไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย จะจับหมดป่าจุลศิษย์เราเลยหรือไง
เรียบร้อย ฮ่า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 
แย่แล้ว มันกินไดโนเสาร์เราไปหมดแล้วทุกคน
มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
จ้อยมันแปลงร่างไดโนเสาร์เรากลายเป็นมือปีศาจ
ไหนไหนไข่ไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
นี่มันฮักหัวไซเรนเฮดนี่นะ
มาจับกินซะดีๆ
มีรถไฟแมงมุมปีศาจด้วยแย่แล้ว